สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ 14 เมษายน 2565 อยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์พอดีนะคะ เทศกาลสงกรานต์อย่างเงี้ยเราไม่ได้ไปไหนหรอก เราอยู่บ้าน เราเป็นคนกรุงเทพมหานครโดยกำเนิดนะคะ ไม่มีญาติพี่น้องอยู่ต่างจังหวัด เทศกาลแบบนี้เราก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะ บางทีก็ต้องยอมรับนะว่าเราแอบอิจฉาคนต่างจังหวัดนะคะ ที่เขาได้คืนถิ่นกลับบ้านเกิด ไปหาพ่อแม่พี่น้อง หาปู่ย่าตายาย หาพี่ป้าน้าอา หาผัวหาเมียอยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะ บางทีเราก็แอบอิจฉาเหมือนกันเพราะเราไม่ได้ไปไหนเลย แล้วช่วงเทศกาลเนี้ย มันก็คนค่อนข้างเยอะค่ะ แออัด ถ้าจะเลือกที่จะไปเที่ยวนะคะ เราก็เลยต้องอยู่บ้านค่ะ แกรวแงกอยู่บ้านอย่างนี้นะคะ หงอยเหงาอยู่บ้าน เต็มที่นะคะ เราก็ไปแค่วัดนะคะ ไปบังสุกุลนะคะ บังสุกุลตามวิถีดั้งเดิมที่เป็นประเพณีสืบทอดต่อกันมา ก็จะไปอยู่แค่นี้ค่ะ เทศกาลสงกรานต์ก็ไปบังสุกุลนะคะ อ่ะ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า วันนี้เราจะมาบอกวิธีสังเกตนะคะ เช็คว่าเสน่ห์จันทร์ที่เราเลี้ยงไว้เนี่ยเขาปกติดีหรือเปล่า วิธีเช็คนะคะ เราจะต้องมาสังเกต หยดน้ำที่ปลายใบหรือขอบใบของเขาในช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะคะ บางทีมันเช็คได้2ช่วงคือช่วงเช้ามากๆกับช่วงเย็น ช่วงเช้าก็จะอยู่ที่เวลาประมาณ 6 โมงไปจนถึง 8 โมงนะ อันนี้ได้เช็คได้ ช่วงเย็นก็ 6 โมงเย็นไปแล้วนะคะ หน้าร้อนก็เช็คสักทุ่มหนึ่งก็ได้ เสน่ห์จันทร์นะคะ ถ้าเขารากปกติดี ระบบรากเขาดีเนี่ย เขาจะดูดซึมสารอาหารดูดซึมน้ำได้ดีนะคะ แล้วก็จะคายออกมาทางใบแบบนี้ นี่คือการคายน้ำออกมาทางปลายใบของเขานะคะ แสดงว่าเขาปกติดีไม่มีโรคภัยค่ะ นี่คือหยดน้ำปลายใบนะคะ อันเป็นที่มาของชื่อช่องของเรา เพราะเราชอบดูหยดน้ำปลายใบมากค่ะ มันแสดงว่าเขาว่าปกติดีนะคะ อันนี้คือหยดน้ำที่ออกมาทางปลายใบ แปลว่ารากปกติ ยังดูดซึมสารอาหารดูดซึมน้ำได้นะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร นี่คือหยดน้ำปลายใบ ถ้าเขาปกติดีอ่ะ รากเดินดี ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะยังดูดซึมสารอาหารดูดซึมน้ำได้เขาก็จะคายน้ำออกมาทางขอบใบ กับปลายใบให้เราเห็นเนี่ยช่วงเช้าคือสังเกตได้กับช่วงเย็นมืดนะคะหัวค่ำ โพเพอย่างเงี้ยสังเกตได้ ในกรณีที่ไม่มี หยดน้ำปลายใบหรือออกมาทางขอบใบอะไรให้เห็นเลยเนี่ยมันจะมีอยู่ หลายสาเหตุเหมือนกัน เดี๋ยวจะขอสรุปมาแค่3สาเหตุแล้วกันอันดับแรกนะคะก็คือว่า เพิ่งเปลี่ยนกระถางใหม่ เขายังปรับตัวไม่ได้เพิ่งเปลี่ยนกระถางให้ใหม่บางต้นเนี่ยเขายังปรับตัวไม่ได้เขาก็จะไม่มีหยดน้ำปลายใบไม่มีการคายน้ำออกมาทั้งที่ขอบใบนะคะทั้งขอบใบแล้วก็ปลายใบไม่มีการคายน้ำออกมานะคะเพราะว่า เสน่ห์จันทร์กำลังอยู่ในระหว่างการฟื้นตัวปรับตัวให้เข้ากับ สภาพวัสดุปลูกอันใหม่ อย่างที่สอง ระบบรากมีปัญหา รากมีปัญหาการดูดซึมสารอาหารดูดซึมน้ำก็จะไม่ดี นะคะ ทำให้ ไม่มีการ ยังไงอะไม่การคายน้ำก็ไม่ดีแหละถ้าระบบรากไม่ดีเริ่มเน่าแล้วอย่างเงี้ย รากมีปัญหาแล้วนะถ้าเกิด ไม่มีการคายน้ำออกมาที่ขอบใบปลายใบ อย่างที่สามก็คือ วัสดุปลูกมันแห้งไม่มีน้ำเลยแห้งผากเลยเราไม่ได้รดน้ำมาหลายวันอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่มีการคายน้ำออกมาที่ ปลายใบหรือขอบใบนะคะ อันนี้คือเนี่ยพวกนี้คือค่อนข้างปกตินะเขาจะมีการคายน้ำออกมา ตามขอบใบปลายใบ แต่บางครั้งนะเวลาที่เราเปลี่ยนกระถางเนี่ยถ้าพืชเขาอะถ้าเสน่ห์จันทร์อะ เขารากยังดีอยู่นะ ก็จะมีการคายน้ำให้เห็นเหมือนกัน ยังคงคายน้ำอยู่นะคะอันนี้ก็ยังคายอยู่อันนี้คือระบบรากเขาดีเพิ่งเปลี่ยนเมื่อวานเพิ่งเปลี่ยนกระถางเสน่ห์จันแดงเมื่อวานนี้เอง ระบบรากยังดีอยู่นะคะ แม้ว่าเปลี่ยนกระถางแล้วถ้าระบบรากยังดี ปลายใบเขาก็จะคายน้ำออกมาอย่างนี้ นี่มีการคายใบคายน้ำออกมา อันนี้เพิ่งเปลี่ยนก็ยังถือว่ารากเขาดีเขาปรับตัวได้ รากเขาดีมากนะเขาถึงคายน้ำออกมา มันไม่ใช่แค่เสน่ห์จันทร์อย่างเดียวหรอก ไม้ประดับอื่นๆมันก็เป็นค่ะ พวกซิงโกเนียมเขาก็เป็นนะ ถ้ารากเขาดีเขาก็จะคายน้ำออกมา ทางขอบใบปลายใบ ซิงโกเนียมก็เป็น ไม้ประดับทุกชนิดแหละ หรืออย่างกวักมรกต อันนี้ถ้ารดน้ำเยอะไปนะ ก็จะมีน้ำออกมาที่ปลายใบเหมือนกัน กวักมรกต นี่นะคะ อันนี้ก็มีการคายน้ำออกมาที่ปลายใบเหมือนกัน นี่เมื่อวานรดน้ำค่ะ ก็มีการคายน้ำออกมานะคะ ถือว่าปกติ รากเป็นปกติดี เสน่ห์จันขาวที่เพิ่งย้ายกระถาง มีอยู่ต้นเดียวนะคะ ที่รากเริ่มเป็นปกติแล้ว เริ่มปรับตัวกับกระถางใหม่ได้แล้ว อันนี้เขาก็จะมีการคายน้ำออกมาที่ปลายใบ ต้นนี้นะคะ รากปกติแล้ว ปรับตัวเข้ากับกระถางใหม่ได้แล้ว ก็จะมีการคายน้ำออกมา แบบนี้ วิธีสังเกตต้องดูที่การคายน้ำเป็นสำคัญนะคะ ว่ารากยังดีอยู่หรือเปล่า อย่างเสน่ห์จันขาวสองต้นนี้เพิ่งเปลี่ยนกระถางไปเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วผ่านมา กี่วันนะ8 วันละ อันนี้ยังไม่มีการคายน้ำออกมาเลยนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าเขาฟื้นตัวดีนะ อันนี้เราเปลี่ยนชนิดที่ว่าไม่มีดินเก่าติดมาเลยนะ ถือว่าดีเพราะว่าแตกใบใหม่ออกมาอย่างเร็วเลย แตกเร็วมาก แต่ว่าไม่มีหยดน้ำปลายใบออกมา ยังไม่มีการคายน้ำออกมาให้เราเห็นนะ อย่างต้นนี้ก็มีการคายหยดน้ำออกมานะคะ คายน้ำออกมาเนี่ย เราจะเห็นว่าเป็นที่ปลายใบเขามีหยดน้ำอยู่ อันนี้ก็ปกติ ถือว่าปกติถึงแม้ว่าเขาจะโตช้าเนื่องมาจากอดีตเขาเคยรากเน่ามาก่อน แล้วเคยเอาเข้า กล่องอบนะคะ ตอนนี้ก็ฟื้นตัวอยู่ แต่ก็ โอเคแหละถึงจะโตช้ากว่าเสน่ห์จันแดงโดยปกติก็ตาม เสน่ห์จันเงิน อันนี้ก็เหมือนกัน นี่ก็มีการคายหยดน้ำออกมาที่ปลายใบ ก็แปลว่าน้องยังโอเคอยู่นะคะ รากยังโออยู่ อันนี้เสน่ห์จันแดงเพิ่งเปลี่ยนกระถางเมื่อวาน นี่ก็ถือว่ารากยังโอเคอยู่มีการคายน้ำออกมา การดูดซึมสารอาหารดูดซึมน้ำยังโอเคอยู่นะคะ ถึงแม้จะเพิ่งเปลี่ยนกระถางมาเมื่อวาน รากดีมากค่ะ มีการคายน้ำออกมา ต้นนี้ก็เริ่มโอเคแล้วนะคะ หลังจาก ย้ายกระถางมาทรงกระถางใหญ่แล้วก็ให้เขาปรับตัวสัก นี่เดือนกว่าแล้วนะตอนนี้เริ่มเห็น หยดน้ำปลายใบออกมาแล้ว นี่ก็มีหยดน้ำปลายใบออกมานะคะ อันนี้ต้นนี้ อันนี้ต้นแม่ มีหยดน้ำปลายใบออกมา แสดงว่ารากโอเค เสน่ห์จันเนี่ยเสน่ห์จันเขียวพวกนี้รากโอเคหมด นะคะ เพราะว่ารากเขาทะลุกระถางออกมาแล้ว เขามีหยดน้ำออกมาทุกต้นเลยค่ะ หยดน้ำออกจากขอบใบปลายใบเนี่ย ออกมาทุกต้นเลยนะคะ ซึ่งแสดงว่าเขาปกติดี สุขภาพดีมาก อันนี้เป็นพัดบกลังกา อันนี้ก็สุขภาพดีนะ มี หยดน้ำออกมาที่ปลายใบเหมือนกัน มีนะคะ พัดโบกทอง อันนี้ก็มี หยดน้ำออกมาจาก ปลายใบ หมด สุขภาพดีโอเค ถ้าเป็นคนก็สุขภาพดีนะคะ ยังโอเคไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง วิธีสังเกต ก็ดูที่หยดน้ำที่ออกมาจากขอบใบปลายใบเนี่ยแหละค่ะ วิธีสังเกตว่ารากดีหรือเปล่านะ ถ้าไม่ออกนี่ก็ ให้คิดไว้หน่อยว่าเกิดจากอะไรนะ ลองหาสาเหตุดูว่ามันเกิดจากอะไร รากมีปัญหา เพิ่งเปลี่ยนกระถางใหม่ยังปรับตัวไม่ได้หรือว่าเราไม่ได้รดน้ำมาหลายวันนะ น้องเลยแห้ง ถ้ารากมีปัญหานี่เรื่องใหญ่อยู่ อันเนี้ยมีปัญหานะ เราก็ไม่รู้เป็นอะไร หลังจากเปลี่ยนกระถาง แล้วเขาออกดอกเยอะด้วยนะ เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยคายน้ำเลย อันเนี้ย พัดโบกหลังพัดโบกทองนะคะ นี่ก็มีหยดน้ำปลายใบออกมา รากโอเค อันนี้คือ ว่านหมูกลิ้งนะคะ หรือรวยล้นฟ้า รวยล้นฟ้า มีเยอะ เมื่อก่อนมีเยอะมากนะคะ หมามันคุ้ยเลยเอามาลงกระถาง นี่ก็โอเค มีหยดน้ำออกมา ที่ปลายใบ พัดบกทอง เสน่ห์จันหอม เสน่ห์จันหอมบ้านนะคะ ต้นนี้โอเค มีหยดน้ำปลายใบออกมา ถือว่าโอเคอยู่ แต่ต้นนี้ดูแห้งๆนะคะ ไม่รู้ปรับตัวไม่ได้หรือรากกำลังมีปัญหาแน่ใบยิ่งเล็กๆอยู่นะคะ ก็แอบคิดอยู่ แต่ถ้ารู้สึกจะถ้าเป็นปัญหาก็คงจะกู้ยากค่ะว่าเสน่ห์จันหอมบ้านเนี่ยมันเลี้ยงยากอยู่แล้ว อันนี้ก็ ปกตินะ มีหยดน้ำปลายใบออกมาให้เห็น อันนี้เสน่ห์จันป่า นี่ก็มีหยดน้ำปลายใบให้เห็นนะคะ ถือว่าปกติดี รากปกติดี สุขภาพยังดีอยู่ โอเค โดยสรุปนะคะ เสน่ห์จันทน์หรือแม้แต่ไม้ประดับชนิดอื่นนะ วิธีสังเกตว่าเขาปกติดีหรือเปล่าก็คือให้ดูหยดน้ำที่ปลายใบหรือขอบใบของเขานะคะ ในช่วงเช้ามากๆ กับช่วงหัวค่ำนะคะ โพเพถึงหัวค่ำให้ออกมาดูเลยว่า เขามีหยดน้ำที่ปลายใบหรือขอบใบออกมามั่งหรือเปล่า ถ้ามีเนี่ยแปลว่าระบบรากเนี่ยของเขายังปกติดี สุขภาพดีนะคะ ยังโอเค ยังสามารถทำหน้าที่ดูดซึม สารอาหารดูดซึมน้ำออกมาได้ แล้วก็คายออกมาทางใบ แต่ถ้าเขาจะไม่คายออกมาเนี่ย นิ่งๆเฉยๆแห้งๆเนี่ยมันมีอยู่ประมาณ3สาเหตุนะ ที่จากประสบการณ์ที่เลี้ยงเสน่ห์จันทร์มา2รอบเนี่ย เราขอสรุปมาว่า3สาเหตุหลักๆ ก็คือ1ระบบรากเขากำลังมีปัญหา อาจจะเริ่มรากเน่าแล้วนะคะ รากเริ่มไม่ดี รากหายไป รากเน่า รากหาย รากเริ่มน้อยลง ก็เลยทำให้ไม่ <coughs> มีการคายน้ำแล้วก็ออกแสดงไงอะเรียกว่าคายน้ำออกมาให้เห็นนั่นแหละ อย่างที่2เราเปลี่ยนกระถางเพิ่งเปลี่ยนกระถางใหม่ เพิ่งเปลี่ยนกระถางนะคะ เขายังปรับตัวไม่ได้ เขาต้องใช้เวลา reset ตัวเองก่อน ถึงจะกลับมาเป็นปกติ เกิดการเปลี่ยนกระถางขึ้นมานะคะ แล้วรากเดิมมันก็ไม่ค่อยจะดีอยู่นะคะ แล้วไปเปลี่ยนกระถางเขาก็ต้องใช้เวลาปรับตัวกว่าจะให้เขาปรับตัวเข้ากับวัสดุปลูกอันใหม่ได้ ก็ต้องใช้เวลานิดนึง บางต้นก็ใช้เวลาเร็วค่ะ เปลี่ยนปุ๊บก็โอเคปั๊บนะคะ เปลี่ยนปุ๊บก็คายน้ำได้เลย รากก็ทำงานได้เลยถ้าทำงานได้ดีเลย แต่บางต้นใช้เวลาเป็นเดือนๆหรือหลายเดือนนะคะ กว่าจะปรับตัวเซตตัวเองได้ อย่างที่3อันนี้ไม่ต้องตกใจอะไรไปนะคะ แค่แก้ไขที่ตัวเราเอง แก้ไขที่ตัวคนปลูกเอง ก็คือถ้าเขาจะไม่คายน้ำออกมาก็คือดินมันแห้งอะค่ะ ขาดการรดน้ำมาหลายวัน วัสดุปลูกมันแห้งนะคะ มันก็ไม่มีอะไรจะคายออกมา เท่าที่เลี้ยงมาประสบการณ์จากที่เลี้ยงมาก็พอจะสรุปได้3สาเหตุ 1. ระบบรากมีปัญหา 2. เพิ่งเปลี่ยนกระถาง 3. ลืมรดน้ำเนี่ยแหละค่ะสาเหตุของเขา ก็ต้องมาพิจารณาไปนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขา โอเคค่ะ วันนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ